สวัสดีในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2022 มาพบกันเช่นเคยกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำ ผมโค้ชท็อป FPS ชลบุรี วันนี้สถานการณ์ราคาทองคำจะไปทางไหน แผนการเทรดจะเป็นอย่างไร มาฟังกันได้ในบทวิเคราะห์ได้เลยครับ เรามาดูพฤติกรรมราคาของทองคำเมื่อวานก่อนนะครับ ราคาทองคำได้มีการย้อนลงมาตามคาดการณ์นะครับ ก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้น สถานการณ์ราคาทองคำช่วงนี้นะครับ เป็นการสวิงหลังจากที่มีการผันผวนรุนแรงขึ้นมานะครับ และบริเวณโซนนี้เป็นการรอเลือกทางนะครับ ว่าจะสามารถขึ้นไปต่อ หรือจะเป็นการย่อลงมาเพื่อพักฐาน ฉะนั้นช่วงนี้ต้องมีการจับตาและพลิกผันให้เท่าทันต่อสถานการณ์ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์ราคาทองคำเพื่อวางแผนการเทรดในวันนี้กันครับ โค้ชจะเริ่มจากการวิเคราะห์ใน time frame ใหญ่ที่ time frame ของ H4 ใน time frame H4 ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาขึ้น สัญญาณ MACD บ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน แต่ณปัจจุบันราคามีการเคลื่อนไหวที่ใกล้ๆกับบริเวณแนวต้านเดิมของ time frame ใหญ่ ฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะสามารถเคลื่อนไหวไปได้ทั้งสองทางคือการเป็นเทรนขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งต่อไป หรืออาจจะเป็นการกลับตัวลงมาที่บริเวณแนวต้าน จากจุดนี้จะต้องมีการจับตาและเท่าทันต่อสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันใน time frame ย่อยเพื่อวางแผนการเทรดในวันนี้กันครับ ใน time frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์ใน time frame ของ M30 ใน M30 ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาขึ้น แต่สัญญาณของ MACD นะครับมีการย่อตัวลดลงมา บ่งบอกลักษณะของ Divergence ของราคา ลักษณะเช่นนี้นะครับ ราคามีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาที่บริเวณแนวรับ ฉะนั้นแผนการเทรดในวันนี้เช่นเคยนะครับ เราจะรอให้ราคากลับลงมาที่บริเวณโซนแนวรับถึงจะเปิดสถานะ buy ตามแนวโน้มที่เป็นเทรนขาขึ้นนี้ต่อ เดี๋ยวเรามาดูโซนแนวรับและแนวต้านที่โค้ชจะให้ไว้ดังนี้ครับ ในโซนแนวรับนะครับโค้ชจะให้ไว้ที่ 1,747 แนวรับต่อมา 1,728 และให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,710 สำหรับแนวต้านนะครับจะให้ไว้ที่ 1,798 แนวต้านต่อมา 1,810 และจะให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,818 สำหรับราคาทองคำในวันนี้นะครับคาดว่าจะมีการเคลื่อนไหวในช่วงแคบๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการผันผวนรุนแรงต่อไป ฉะนั้นแผนการเทรดในวันนี้นะครับจะต้องรอให้ราคาเข้าอยู่ในโซนที่แนวรับแนวต้านก่อนนะครับ ถึงจะเปิดสถานะสำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจโค้ชด้วยครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ